ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เกิดไม่ได้เลย
แต่สำหรับส่วนตัวถามว่าอยากต่อขนตาไหมอะอยากต่อมากนะ แต่ก็เสียดายขนตาที่รู้รู้สึกว่าเราปัดมันก็หนามากแล้วยาวมากนึกออกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบคือถ้าขนตาเดินเราพอมีอยู่แล้วก็ปัดเอาเถอะ แต่ถ้าขนตาเราอะไม่ค่อยมีเลยอะ
ไม่เก่งเสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่งเพิ่ม
บิ๊กเสร็จแล้ว
บิ๊กยังไม่เสร็จบิ๊กเพิ่ม
ถ้าขนถ้าขนตาเราไม่ค่อยมีอะก็ต่อ ในชีวิตยังไม่เคยต่อขนตาไม่
ถ้าใครขนตาหนาเยอะอย่าไปต่อค่ะ
เนาะ
พี่จุ๋มเห็นกล่องอันนี้ป่ะ
ปัดเอาดีกว่า หืม กองอะไรจ๊ะ
เออกระดาษชิ้น
กระดาษปริ้น
เมื่อกี้เขาเดินซื้อไป
เรามาจับช่อกัน
นี่ไง จะว่าตาได้ไหม ตาใหญ่ว่ะสนุกเนี่ย หาคำตอบก่อน
ขอเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวโทรเรียก
หนูบอกแล้วว่าผมเสียเนี้ย มันทำให้เราสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น ถึงจะใส่เสื้อยืดแต่ว่ามันก็สนุกขึ้นนึกออกปะ
ทั้งหมดเออ
บ้านเอาทั้งกระสอบทั้งถุงแพ็คมาให้เต็มข้างนอก
สิบแผ่น บ้านหรือบิ๊ก
บาสจ้ะ
อ๋อใช่ขอถุงเสื้อไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ
อุ้ยมาสคาร่าเขาไม่ดีเลยเหนียวมาก ทำช่อขนตาก็ไม่ได้ ไม่เลิศ ขนตาไม่ผ่าน
มีขอบกล้องเหรอ
กินเนี่ย
กินนะเดี๋ยวกินคนเดียว
มา มา
ไม่ผ่านเลย มาสุราษฎร์ที่สามสิบลงเครื่องที่ไหน ไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้เพจนะ
จ้า
ไม่ work ไม่น่าปัดอันนั้นอันแรกเลยแห้งช้าด้วย ไม่ผ่าน นี่ผมข้างหน้าอีกหน่อย ทำผมสีนี้นึกว่าอะไรรู้ป่ะ มีแฟนอยู่มหาลัย
เก่ง ขอนี่ได้ไหม มาค่ะ
ทำผมสีนี้เรารู้สึกว่าแบบมีแฟนอยู่มหาลัยปะเนี่ย นึกว่าตอนนี้ฉันกำลังแบบมีกิ๊กเป็นเด็กมหาลัย
เองไม่สนไม่สนใช่ไหมข้าวผัดโบราณ
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่ถามแล้วนะ
ค่ะพ่อเก่งว่าจะกินข้าวร้านเมื่อวานค่ะ
แล้วเด็กมหาลัยพูดว่าอะไรป้าโหป้าไม่ดูอายุป้าเลย
อะไร เออเออ
ถามบ่อย
เด็กมหาลัยอะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่เหรอ อาเปาอาเปาของอูอาเปาพี่เก่งก็ทำเรื่องอาเปานี่
ใช่
พี่เก่งปิดประตูนี้หน่อย
นะ
ปิดประตูนี้หน่อย มาสคาร่ายี่ห้ออะไร อีกอันนึงเป็นของเกาหลีค่ะ
วันนี้มีคนแต่งตัวเก้อเว้ย แต่งตัวเก้อจะไปโรงเรียนแล้วไม่ได้ไป
ลืมเหรอ
พ่อ
พ่อหรือโม
พ่อ ไม่อยาก ไปดีกว่า
ปาร์ตี้
ฮะ
งานปาร์ตี้
เอฟเฟกต์ตัวเองคือไหนคะพี่บอย
ขนมไม่ได้เอาไปเลย
อ้าวไม่ได้ไปเหรอ
อยากเล่นบ้างก็กดเข้าไปในเอฟเฟกต์เลยเวลาเราไลฟ์อ่ะ
ใช่ไหมคะคุณผู้ชาย
ฮะ
ขนมไม่ได้เอาไปแจกเหรอคะสรุป
มันลืม
เอา ลืมหรือไม่ตั้งใจเอามา
เพราะว่าครูก็ยังไลน์มาถามเลยบอกว่าจะเอาไปขายหรือเอาไปแจกบอกเอาไปแจก
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
เราเอาไปขายได้ด้วยเหรอ
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่บอลไปรับ
เขาเปิดบูธให้ขาย
ใช่เหรอ
เหมือนแบบฝึกการใช้เงินมั้งเหมือนจะไปเห็นบางโรงเรียนทำอยู่
ค่ะค่ะ
ไม่บอกอ่ะ ป้ามีของให้โมเดลไปขายเต็มเลย
พี่บอลเขาเขาไปนี่อยู่ใช่ไหมคะคุณชาย
ใช่ค่ะ
ทำไมเหรอ
มาเสร็จแล้วแกนานไหมคะแกจะเสร็จ
ไม่เร็วจัง
เขาเถียงราคา
ถ้ายังไม่ถ้าไม่นาน